ใครวะ ใครกล้ามาแตะต้องพี่ฟู่พี่น้องไทย นี่แกเหรอไอ้ม่อน มาสิ พวกกูอยู่นี่ไง
ทำไม ไม่เก๋าเหรอ เมื่อกี้ยังเก๋าอยู่เลยเนี่ย
พี่จะแข่งกันว่าคนเยอะงั้นเหรอ ได้ วันนี้ผมยอมก็ได้ ไปไหมครับ
เดี๋ยว ใครอนุญาตให้มึงไป ขอโทษพี่ฟู่ก่อน
ได้ พี่ ขอโทษครับ
อะไรนะ ไม่ได้ยินอ่ะ เสียงดังหน่อย
ขอโทษครับ
ตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนมึงใช่ไหมให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ มึงเป็นเด็กกำพร้าเลยไง ส่วนมึง อารมณ์อ่ะมีกันได้ทุกคน แต่อย่ามีมากไปกว่าสิ่งที่มึงเป็น มึงเป็นได้เท่าไหร่ ก็คุยเท่านั้น ไปออกไป
นี่พี่จะปล่อยเราไปง่ายๆจริงๆเหรอครับ
มึงคิดว่ากูเป็นอย่างพวกมึงเหรอ
พี่ฟู่พี่น้องไทย มีความชอบธรรมนับถือ นับถือ ไป
พี่ฟู่ชอบทำนับถือ